จ้าเซียนหนองคาย ฮัลโหลจ้า
ครับ
ได้ยินบ่จ้า
ครับ ครับ ครับ
อ้าว เป็นจังใดเฮา
ดังแฮงบ่พัดลมดัง ได้ยิน ได้ยิน
โอ้ ค่ะ เอา เป็นจังใดทางพุ้น
ตามมาหน้า
จ้า เป็นจังใดงวดนี้เฮา
เบิ่งเป็นจังใด
โอ้
จะเอาคืนได้บ่
เอาคืนตัว สู้ต่อตัว งวดว่างหันแหม
มันมาลักษณะนี้ก็ว่ามัน มาลักษณะนี้ก็คือว่าสิเข้าอยู่นั่นแหละ
จ้า ให้
ลักษณะมันคือมันเข้าเด้
จ้า โอ้ย ให้อัน
เป็นคืองวดอันซ้ำๆ กันเห็นบ่ เลขมันซ้ำๆ กัน
แสดงว่าได้เลขซ้ำๆ กันเนาะ งวดนี้เนาะ ให้
ก็คืองวด 54 ซ้ำๆ กันเห็นบ่
โอ้ ค่ะ ให้ 4334 มาออก 3223 เนาะ โอ้ย เสียใจหลาย ตามต่อ เอฟซีก็ถามมาหลายอยู่ จ้า สู้ต่อ
สามก็ดีใจเบิด
โอ้ย เนาะ 43 ในก็บ่ได้เนาะ ยังพอสิได้ป่นได้แจ่วอยู่เด้ ก็ได้กลับ พอได้กลับไว้อยู่เด้เนาะ
ยังอยู่
ออก 32 เสยนะ โอ้ เอา บ่เป็นหยัง สู้ต่อค่ะ ต่อ ต่อ เอฟซีเพิ่นก็รอฟังข่าวอยู่ ถามมาอยู่ จ้า หลุดก็ถือว่าหลุดแล้ว งวดนี้หลุดคัก ตามต่อ เอา
ธรรมดาละ มันสิเป็นพระเอกอยู่ตลอด มันก็บ่แม่นล่ะ
แม่น แม่นจ้า ไปตามต่อ ว่าเป็นหยังค่ะ งวดนี้เฮาเอาคืน สงกรานต์
เอา
เลขใน
จดเอารถ จดเอารถบ่ หรือจังไหน
ค่ะ เลขในตารางคือเก่าแม่นบ่
ตารางคือเก่าที่ส่งไปให้ล่ะ
เดี๋ยวตีตารางก่อนก็ซั่น จ้ะ
ในไลน์ก็ตึมตำตึมตำอยู่บัดนี้
หลายก็พอหลาย
หลาย เมื่อเพิ่นขอมาได้เพิ่นถ่าครับ
เพิ่นถ่าคักค่ะ เอฟซีเพิ่นก็ถ่าคือเก่า ทางเซียนก็ได้ เอาจ้ะ ตัวใดเฮาแถวด้านบนนี่
เอาแถวด้านบนก็คือมี 9 มี 6
9 กับ 6 จ้ะ
ครับ แถวอันสี่ตัวนี่กลางๆ นี่ก็คือ 6 6
6
5 3
5 3 นี่มันซ้ำกันแบบนี้มีเฮเด้นี่
แม่น มันหน่อยหาง
จ้ะ
บัดนี้ตัวเด่น ตัวเด่นตัวล่าง ล่างสุดก็คือ 0 ตัวเดียว
เด่นตัวเดียวนี่ไปที่ 0 เด้อค่ะ เนาะ
ครับ
จ้ะ
มาก มากก็ 0 5 5 0 นี่แม่เนาะ
น่า เอาอีกแล้ว <laughs> จ้ะ
เอามาจับคู่เฮา
จ้ะ
จับคู่ก็ 09 06
09 06
แม่น บัดนี้ 05 03
05 03
กันไว้นำแน่ มันกันหางหนึ่ง เพราะว่าสูตรมันซ้นกัน
จ้า
ครับกัน02ตัวนั้นก็ได้0เหมือนกัน
กัน02โอ้แสดงว่า0มาแฮงตัวนี้ค่ะ
ครับ0เพราะว่าตัวนั้นมันดี ตัวนั้นมันมี2แท่น3เด้ก็เลยเอา2มาหามันออก0นั่น
จ้า
ก็เลยกันไว้02
ค่ะ โอ้เลขงามแท้งวดนี่09กับ05แหม
แต่ว่าบังเอิญไปส้นกัน0เบิดทุกศูนย์ไหม
โอ้แสดงว่าเฮ็ดได้หลายสูตรนี่ศูนย์ซ้อนกัน
ครับครับครับ0กับ6
จ้าโอ้
ของเบอากลากเลย
จ้า คันมันมา
เห็นบ่เนี่ย ฮะ
จ้าคันมันมาห้องเก่านี่ก็สิ09 06ถึงตัวแม่นบ่
เพราะนั่นแล้ว
ที่เน้นๆเนาะ
ครับตัวเป็นพระเอกตัวทึ่งๆจับมาใส่ศูนย์ถ้ามันมาลักษณะคือมันมาเด้
จ้า จ้า โอ้ค่ะโอ้
นั่นแหละ
แสดงว่าศูนย์นี่มาอากลากเลยนี่
ครับชุดขีดให้เพิ่นให้ขีด09กับ06
จ้าเดี๋ยวขีดไปสองหางเนาะ09กับ06ตัวเน้น
แต่ว่า เสี้ยนก็บ่เลือกหรอกว่ามันนำเบิดนั่นแหละ
นำเบิดทุกตัวกลับนำเด้อเนาะ
แม่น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 อย่าประมาทมัน
อย่าชะล่าใจคือบัก0550ตอนนั้น
แม่นปีนแล้ว
บ่ได้กลับ แม่น ให้ FC พิจารณาเอากลับไปนำแน่ต่อยบนล่างไว้นำแน่เด้อค่ะ เฮาบ่ได้ปักหลักว่าล่างเด้อค่ะต่อยบนล่างไว้ให้เน้นแน่ก็คือล่างเนาะ
ครับ ครับ
จ้ะกันบนไว้ กะ
มันรู้มันหลุดแล้วมันหลุดแล้วมันสินำหนึ่งให้บ้องวันเนี่ย
จ้ะกะนั่นละให้จอบเบิ่งกะถือว่าหลุดแต่ว่าโอ้สัญจรสู่เขาได้เนาะมาหลุดบ่สัญจรเนาะโอ้เสียดายหลาย
ครับ แบบซีมาพาซื่อๆแบบซีมากวน
แม่นอยู่ คันนั้นก็
ทั้งสองมากวนใช่เนี่ยเนาะ
แม่น32ตึมเลยเนาะ
โอ้ย
ไงแล้วโอ้ยเลขก็ออกไปจังซั่นเลขส่วนมากสิออกแปลกๆออกเลขพี่น้องหลายงวดแล้วเด้นี่
ครับจังหวะ
จ้ะสู้ต่อเฮาจังได๋เฮาก็สู้ต่อคือเก่าเลือดนักสู้ FC ก็ถามตามเซียนหนองคายให้แน่ก็เลยว่าให้เพิ่นหายใจก่อนจ้าซั่นดอกมื้อนี้เห็นทักมาก็เลยเอ้า จัดซะเฮามื้อนี้ปล่อยไปเลย เนาะ
ถ้าราคาซ้ำนะ
แม่นค่ะคันบ่ปล่อยก็สิถามอยู่หั่นล่ะมันคาราคาซังปล่อยไปให้เพิ่นไปหาจับฉลากกินแบ่งถึงไว้
เออ
เนาะ
แล้วแล้วก็แล้ว
แม่นค่ะค่อยจ่อๆมือค่อย เสวนากันอีกเที่ยว่าเป็นไปจังใดตามแนวทางนี่ทิศทางนี่ค่อยเว้ากันเนาะ
ครับครับ
จ้ะจ้ะเอาจังใดกะวันนี้ก็ได้ยินได้ฟังแล้วให้เฮงปังๆเด้อค่ะให้เฝ้าไปจับไว้กันฟันหยังกะทักทายมานำแน่เด้อ
ครับครับ
จ้ะจ้ะเอาค่ะบ่รบกวนเวลาขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เอาจ้า เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขให้ฟังอีกรอบหนึ่งจากเซียนหนองคายเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 1 เมษายน 68 เลขในตารางแถวด้านบนมี 9 มี 6 จ้ะ แถวสี่โตมี 66 มี 6 กับ 6 แล้วก็ 5 กับ 3 เนี่ยจ้ะ เบิ่งตามนี้เด้อ เด่นคือ 0 จ้ะ จับให้ 09 06 05 03 กัน 02 เน้นๆ คือ 09 กับ 06 เน้นตัวนี้ จับใส่ตัวนี้แม่จ้ะ แถวนี้ งวดว่างหันหลุดพลาด เอาค่ะ จะให้เบิ่งตัวอย่าง ให้เบิ่งคลิปเก่านำจ้ะ งวดเก่าพร้อม พลาดพี่น้องจ้า ให้ 43 34 ออก 32 23 32 อัน 3 มาแล้วนะ 34 ก็บ่ว่า 32 พะนะ เอาสู้ต่อจ้ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน บนล่างเด้อพี่น้อง บ่ได้ว่าล่างอย่างเดียวจ้ะ บนล่างต่อยบนไว้จักหน่อย หนักล่างค่ะ เพราะเลขเพิ่นจะประมาณนี้ FC ขอมาหลายหลาย เพิ่นก็เลยปล่อยมาแล้วจ้า ก็ถือว่าค่อนข้างมั่นใจ 09 กับ 06 นี่ล่ะ พิจารณาเบิ่งหนักล่างเนาะค่ะ เน้นล่างกันบนจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นจ้ะ เอาจะให้แคปหน้าจอ สูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุดเด้อ ขอบบุญขอบคุณ FC แฟนช่องเนาะค่ะ ให้การสนับสนุนเด้อ เคียงข้างกันเลยมา ถามอยู่บ่เซา ขนาดเซียนเพิ่นว่าทิ้งช่วงระยะจักหน่อยแหน่ว่าซั่น แต่ FC ก็กดดันจ้ะ หลายก็สนั่นหวั่นไหว เพิ่นก็เลยปล่อยมาแล้ว ก็ตามนี้จ้ะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ ให้ FC แฟนช่องเห็นสู่คู่สู่คนจ้ะ มักกะจัด ขัดกะเลื่อนผ่านเด้อ FC จ้า ผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดังกะเม้นใต้คลิปมาแหน่จ้า พี่น้องบ่เว้าหลาย ใหญ่ไป เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ